จากความนิยมของรถยนต์ไฟฟ้า ถือว่ามีการเติบโตอย่างแพร่หลายมากขึ้น ค่ายรถต่างคลอดโมเดล EV ต่อเนื่องเช่นกัน อย่างกระบะขนาดใหญ่ Full Size หลายค่ายเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้ากลุ่มนี้ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ล่าสุดมีการเปิดเผยความนิยมออกมาแล้ว ผ่านตัวเลขจำหน่ายในครึ่งแรกของปี ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีเมื่อเทียบปีก่อน เพราะทุกรุ่นมีการเติบโตสูงขึ้นนั่นเอง สำหรับการจำหน่ายรถปิกอัพไฟฟ้า ในตลาดสหรัฐอเมริกาช่วงครึ่งแรกของปีนี้ อันดับหนึ่งได้แก่ Ford F150 Lightning 15,645 คัน เทียบการขายในปีที่แล้วมีการเติบโตมากถึง 78.7% โดยเป็นโมเดลที่มีให้เลือกในราคาถูกด้วยนะครับ ซึ่งต้องแลกมาด้วยออปชันที่ไม่ได้จัดเต็มเหมือนตัวแพง แต่จะเป็นรุ่นที่เน้นการใช้งานเป็นหลักมากกว่า อันดับ 2 คือ Tesla Cybertruck 11,688 คัน เป็นโมเดลที่มีการส่งมอบจริงจังเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แน่นอนว่าเป็นปิกอัพไฟฟ้า EV ที่ทั่วโลกมีการพูดถึงมากที่สุด อันดับ 3 จะเป็น GMC Hummer EV แต่เป็นตัวเลขที่รวมทั้งกระบะและ SUV จำนวน 4,597 คัน มีการเติบโตจากปีก่อนมากกว่า 9,000% เนื่องจากช่วงเดียวกันในปีที่แล้ว มีการส่งมอบได้เพียง 49 คันเท่านั้น และอันดับ 4 Chevy Silverado EV 3,257 คัน เป็นโมเดลใหม่ที่ส่งมอบได้ไม่กี่เดือนเช่นกัน ส่วนปิกอัพไฟฟ้าอีกหนึ่งค่าย คือ Rivian R1T น่าเสียดายที่ไม่มีการเปิดเผยข้อมูลการขายนะครับ รวมถึงปิกอัพ Ram REV ที่ยังไม่มีตัวเลขการขายในช่วงครึ่งแรกของปี สำหรับปิกอัพไฟฟ้า 100% ในเมืองไทย นอกจากแผนการทำตลาดของแบรนด์ญี่ปุ่น ทั้ง Toyota Hilux และ Isuzu D-Max แล้ว ยังมีการยืนยันล่าสุดจากแบรนด์จีนจ่อบุกไทยในช่วงปลายปีนี้ กับเจ้า Geely ID6 ปิกอัพไฟฟ้า BEV พันใหม่ที่มีความแตกต่างจากกระบะ1ตันทั่วไป โดยสเปคในเมืองจีนนั้นจะมีพละกำลังมากถึง 428 แรงม้า ใช้เวลาเพียง 4.5 วินาทีในการเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การชาร์จไฟ 1 ครั้ง รองรับระยะทางตั้งแต่ 400 ถึง 600 กิโลเมตร ต้องรอชมว่าสเปคในไทยจะเป็นอย่างไร และคนไทยพร้อมใช้กระบะ EV แล้วหรือยัง คอมเมนต์ความเห็นกันได้เลยนะครับ